เอาละนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะผม อยู่กับผมในรายการจากแฮกเกอร์นะฮะแล้วก็วันนี้อยู่กับผมเองนะฮะเจมส์ดิ้งดองนั่นแหละ อ่ะวันนี้ผมก็จะมาสอน ติดตั้ง CPU Z นะฮะผมโอ้มันน่าตื่นตาตื่นใจอะไรขนาดนั้นไม่รู้อะไรของกู โปรแกรม CPU Z มันเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรมให้ดูก่อนนะฮะหน้าตา ก็เป็น CPU ที่บอกข้อมูลนะ มันพิเศษที่มันอ่ะเนี่ยเหมือนกับ อุปกรณ์ผมนะ iCore 39100 Socket 1151อะไรประมาณนี้มันจะบอกนะฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนติดตั้งเลยนะ ผมพูดเลยไปเปล่าวะอะไรกูเนี่ยคุยไปเอ้าเฮียอะไรกูเนี่ย โอ้พอดีอะไรโอเคงั้นผมมาสอนติดตั้งเลยขั้นแรกนะฮะให้เราพิมพ์ไปว่า CPU Z CZPU ไอ้สัตว์อะไรกูเนี่ยรีบไปไหนเนี่ยพ่อตายไม่ใช่ดิ คุยกับใครวะโอ้ยปวดหัวคนดูแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ ถ้าไม่กดเนี่ยผมก็ทำอีกนั่นแหละ <laughs> ทำจนว่ามึงจะยอมกดอ่ะแล้วเราก็ติดตั้งไป ติดตั้งไว้ที่ดาวน์โหลดอันไหนก็ได้เราจะเซฟไปแต่ผมไม่โหลดนะผมติดตั้งไว้แล้วเนี่ยผมโหลดไว้แล้วโอเค อ่ะ มาเรามาที่ไฟล์อ่ะขั้นแรกเลยนะเราไปที่เราเซฟไว้ ไม่รู้คุณเซฟไว้ในไหนคุณจะเข้าตามผมนะเพราะว่าผมเซฟไว้คนละที่เราก็กด แตกไฟล์เสร็จเราจะได้ไฟล์ CPU Z ขีด 1.92 en อ่ะกดเข้ามามันจะมี CPU Z x 32กับ CPU Z x 64นะ x คืออะไร32คืออะไรคือคอมที่คุณใช้บิตอะไรนะ32บิต36บิต64บิตทุยอะไรกูเนี่ยอ่ะแล้วเราก็กดอ่ะของผมเป็น64บิตนะ อะไรกูเนี่ย <laughs> ว่าฟังไม่รู้เรื่องอ่ะคลิปนี้สอน รู้เรื่องอ่ะแค่นี้แหละ เสร็จนะไม่ได้ยากเลยมันไม่ได้ยากจริงๆนะ มันยากกับกูพูดได้งงเนี่ยแหละ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะหรือว่าชอบเสียงที่คนพากกูพากเหี้ยอะไรช่างแม่งเหอะถ้าพูดไม่ละเอียดก็ขอโทษด้วยนะเพราะไม่ได้พูดเก่งพูดเหี้ยอะไรไม่รู้อะไรกูคุยกูเนี่ยอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆให้กับผมด้วยนะฮะเดมนะฮะเดมดิ้งดองไปแล้วบายปิ้ว